สวัสดีเช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลาย ๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป1คู่ และผลเป็นเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์0-4ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้เบรนท์ฟอร์ดขยับขึ้นมารั้งอันดับ 10 ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น 37 คะแนน ส่วนจ่าฝูงยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่มี 61 คะแนน อันดับ 2 อาร์เซนอลมี 53 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่มี 47 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับในโซนตกชั้นได้แก่อันดับ 18 อิปสวิชทาวน์ที่มี 17 คะแนน เลสเตอร์ซิตี้ยังคงรั้งอันดับ 19 ของตารางโดยเก็บได้เพียง 17 คะแนน ส่วนอันดับสุดท้ายเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่มีเพียง 9 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ครับ และผลเป็นไฟบวกเปิดบ้านถล่มเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไปได้ 5-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่มี 55 คะแนน อันดับ 2 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี 47 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตที่มี 42 คะแนน ส่วนไฟบวกขยับขึ้นมารั้งอันดับ 4 ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น 39 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง 1 คู่ และผลเป็นเลสเช่เปิดบ้านแพ้อูดิเนเซ่ไปด้วยสกอร์0-1 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ซึ่งทางอูดิเนเซ่ก็ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 10 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 36 คะแนน ส่วนจ่าฝูงยังคงเป็นนาโปลีที่มี 56 คะแนน อันดับ 2 อินเตอร์มิลานมี 54 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางอตาลันตาที่มี 51 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นเซลตาบีโกเอาชนะโอซาซูน่าไปได้ด้วยสกอร์1-0 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งทางเซลตาบีโกก็ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 9 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 32 คะแนน ส่วนโอซาซูน่าหล่นลงมารั้งอันดับ 10 โดยมี 32 คะแนน ส่วนจ่าฝูงเป็นทางบาร์เซโลนามี 51 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริด 51 คะแนน และอันดับ 3 แอตเลติโกมาดริดที่มี 50 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง1คู่ และผลเป็นแรงเปิดบ้านเอาชนะ SR แรงไปได้1-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป1คู่ครับ และผลเป็นนครราชสีมา FC เปิดบ้านเสมอกันกับสุโขทัย FC ไปด้วยสกอร์2-2 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนรีโว่ไทยลีกกันครับ ซึ่งทางสุโขทัย FC ยังคงรั้งอันดับ 8 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 30 คะแนน ส่วนทางนครราชสีมา FC รั้งอันดับ 11 ของตาราง โดยมี 28 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นอัลดาฮัม แพ้อัลอาลีไปด้วยสกอร์0-2 คู่ต่อมาเป็นอัลคาดิซิยาชนะอัลอักดูดไป2-0 และคู่สุดท้ายเป็นทางอัลนัสเซอร์แพ้อัลอิติฟากไปด้วยสกอร์2-3 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนซาอุโปรลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นอัลอิติฮัดที่มี 52 คะแนน อันดับ 2 อัลฮิลาลมี 48 คะแนน อันดับ 3 อัลคาดิซิยา 47 คะแนน อันดับ 4 อัลนัสเซอร์มี 44 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางอัลอาลีที่มี 41 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลจูปิแลโปรลีกกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง1คู่ และผลเป็น FC เมเชเลนเสมอกันกับแซงทุยดอนไปด้วยสกอร์1-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ โดยคู่แรกเป็นทางอียุปสปอร์แพ้เบซิกตัสไปด้วยสกอร์1-3 และโบดุมสปอร์เอาชนะฮาเตสปอร์ไปได้1-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นทางบริสตอลซิตี้เอาชนะมิดเดิลสเบอร์ไปได้2-1 และผลอีกคู่เป็นทางเบอร์ลี่เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปด้วยสกอร์4-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นลีดยูไนเต็ดที่มี 72 คะแนน อันดับ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 70 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางเบอร์ลี่ที่มี 68 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปได้2-0 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนไทยลีก 2 กันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางแพร่ยูไนเต็ดที่มี 48 คะแนน อันดับ 2 อยุธยายูไนเต็ดมี 46 คะแนน และอันดับ 3 ชลบุรี FC ที่มี 39 คะแนน ส่วนเกษตรศาสตร์ FC ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 7 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 36 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นฮัมบูร์กเอาชนะไกเซอร์สเลาเทิร์นไปด้วยสกอร์3-0 และผลอีกคู่เป็นทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินเสมอกันกับเนิร์นแบกไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนลีกา2เยอรมันกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางฮัมบูร์กที่มี 42 คะแนน อันดับ 2 FC โคโลนมี 40 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางไกเซอร์สเลาเทิร์นที่มี 39 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง1คู่ และผลเป็นซามโดเรียเสมอกันกับซาซูโอโลไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียง1คู่ครับ และผลเป็นมาลาก้าเอาชนะเตเนริเฟ่ไปได้1-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 6 คู่ครับ โดยเริ่มจากปารีส FC เอาชนะทรูไปได้1-0 คู่ต่อมาเป็นดันเคิร์กเอาชนะแกลกมงฟุตไปได้3-0 FC มาติเกส ชนะอานซี่ไป2-0 และเกรนอฟเสมอกันกับแกงกองไปด้วยสกอร์1-1 คู่ต่อมาเป็นทางบาเตียเอาชนะเรดสตาร์ 93 ไปได้1-0 และคู่สุดท้ายเป็นทางโรเดสอเวรอนเสมอกันกับอาเมียงไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนลีกเดอฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางลอริยองที่มี 49 คะแนน อันดับ 2 ปารีส FC มี 46 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางดันเคิร์กที่มี 45 คะแนนครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 5 คู่ครับ โดยเริ่มจากเทลสตาร์แพ้เอ็กเซลซิเออร์ไปด้วยสกอร์1-3 คู่ต่อมาเป็นโรดาเจซีเสมอกันกับเดนบอส 0-0 เดอะกราฟคัฟเอาชนะยองอาแซดอักมาไปได้5-1 เฮลมอนสปอร์ตชนะวิเทสอาเนมไป3-0 และ FC ออสแพ้ FC เอมเมนไปด้วยสกอร์0-4 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางโวเลนดัมที่มี 52 คะแนน อันดับ 2 เอ็กเซลซิเออร์มี 49 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางดอเรสที่มี 47 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ